สวัสดีค่ะ นักเรียนที่เรียนวิชาคณิตศาสตร์กับคุณครูสุทธิดาเขาน้อยนะคะ คลิปนี้ก็เป็นคลิปที่ 4 ในเรื่องอัตราส่วนนะคะ ชุดที่ 4 สัดส่วนและโจทย์ปัญหา มาดูกันเลย ข้อ 1 ประโยคที่แสดงถึงการเท่ากัน 2 อัตราส่วนคือข้อใด อัตราส่วน 2 อัตราส่วนที่เท่ากันเรียกว่าอะไรคะ เรียกว่าสัดส่วนนั่นเองนะคะ สัดส่วนคืออัตราส่วน 2 อัตราส่วนที่เท่ากันนะ ต่อไปข้อ 2 สัดส่วน 7 ต่อ x เนื่องจากว่าเป็นสัดส่วนครูจึงเรียกจุดตรงนี้ว่าสุต่อนะคะ 7 ต่อ x และ 21 ต่อ 33 ข้อใดคือค่าของตัวแปร x นะคะ ข้อใดคือค่าของตัวแปร x นะคะได้มาดูข้อนี้จาก 21 นะคะ ถอยลงไปเป็น 7 ก็คือการลด ลดก็คือการหารนะคะ 21 หารอะไรได้ 7 คะ 21 หาร 3 หารทั้งหารตัวบนแล้วก็ต้องหารตัวอะไรคะ หารตัวล่าง 33 หาร 3 ได้ 11 ดังนั้น x จึงเท่ากับ 11 นั่นเอง เอาละมาดูข้อต่อไป ข้อ 6 สัดส่วน 6 ต่อ 7 เท่ากับ 30 ต่อ m นะคะ m คืออะไร ตัวนี้ก็คูณด้วยอะไรคะ 6 คูณ 5 เป็น 30 7 ก็ต้องคูณ 5 7 คูณ 5 ได้ 35 นั่นเอง เอาละต่อไปข้อ 4 สัดส่วน 12 ต่อ y เท่ากับ 27 ต่อ 8 นะคะ เอา 27 ทำให้เป็น 12 ไม่ได้ 12 ทำให้ไม่ได้ ทำยังไงคะข้อนี้ ข้อนี้ใช้การคูณไขว้เลยนะคะ คูณไขว้เลยก็คือจะได้เอา 8 ขึ้นไปคูณ 12 ได้ 12 คูณ 8 นะคะ เท่ากับแล้วก็เอา y ลงมาหารส่วนด้วย 27 เอา 27 ลงมาหารไม่ใช่เอา y เอา 27 ลงมาหารแล้วเท่ากับ y นะคะ ตัดทอนแบบช่ำๆตัดทอนแบบช่ำๆเอาแม่ 3 3 อะไรได้ 12 3 4 3 อะไร27 3 9 นะคะ8 4 เท่าไหร่คะ8 4 3 12 ส่วน 9 ตอบข้อไหนคะ ตอบข้อ 2 นั่นเองนะไปต่อกันเลย ข้อ 5 สัดส่วน A ต่อ 2.5 เท่ากับ 4 ต่อ 15 หาค่าของ A นะคะ เหมือนกันข้อนี้เอา 2.5 ขึ้นไปคูณฉ่ำๆก็จะได้ A เท่ากับ 4 คูณด้วย 2.5 หารด้วย 15 ตัดทอนแบบฉ่ำๆนะแม่ 5 5 อะไรคะ 5 0.5 ได้ 2.5 5 อะไรได้ 15 5 3 นะคะ ตัวข้างบนก็จะเป็น 4 คูณ 5 เป็น 20 เป็น 2.0 ส่วนด้วย 3 นั่นก็คือตอบข้อ ไม่มีแต่ว่าในข้อสอบนักเรียนต้องมีอยู่แล้วแหละตอบข้อนี้ข้อ5ตอบ2ต่อ3นะคะตอบอันนี้นะคะ2ต่อ3ไม่ใช่3ต่อ2นะต้องตอบ2ต่อ3นะคะ ต่อไปมาดูข้อ6สัดส่วน 4.8 ส่วนด้วย x เท่ากับ6ต่อ8นะคะ 4.8 ต่อ x เท่ากับ6ต่อ8หาค่า x มาเหมือนเดิมค่ะเอา x ขึ้นไปคูณเอา8ขึ้นไปคูณเอา6ลงมาหารก็จะได้เป็น 4.8 นะคะคูณด้วย8แล้วก็หารด้วย6เท่ากับ x เนาะตัดช้ำๆตัดช้ำๆจ้า6 1 6 6อะไรได้48 6 8ก็เป็น 0.8 0.8 คูณด้วย8ได้ 6.4 นะคะข้อนี้ตอบ 6.4 นั่นเองเอาละต่อไปยาวๆสัดส่วน 4.5 ต่อ 4 และ n ต่อ 28 จงหาค่า n นะ เอา 28 ขึ้นไปคูณแบบช่ำๆ 4.5 คูณอย่างนี้นะคูณ 28 นะคะแล้วก็หารด้วย 4 เท่ากับ n นะคะตัดทอน4 1 4 4 7 28 นะคะ n ก็จะเท่ากับ 75 เท่าไหร่คะ75 35 ใส่ 5 ทด 3 นะคะใส่ 5 ทด 3 7 4 28 29 30 31 31.5 ซึ่งก็คือข้อ 4 นั่นเอง มาดูข้อ 8 กันเลยจ้าข้อ 8 ก่อนจ้าอย่าเพิ่งไปชุด 5 ข้อ 8 ก่อนเชอข้อ 8 ชาวบ้านและนักเรียนกลุ่มหนึ่งต้องการปลูกต้นไม้โกงกางและต้นลำพูในป่าชายเลนแห่งหนึ่งโดยให้จำนวนต้นโกงกางต่อจำนวนต้นลำพูเป็น5ต่อ7เมื่อจำนวนต้นโกงกางและ ต้นลำพูเสร็จแล้วพบว่ามีจำนวนต้นลำพูทั้งหมด63ต้นอยากทราบว่าชาวบ้านและกลุ่มนักเรียนกลุ่มนี้ปลูกต้นโกงกางทั้งหมดกี่ต้นนะคะ อันนี้เป็นโกงกางก กต่อลพกกโกงกางต่อลำพูเป็น5ต่อ7นะคะ ถ้าเรามีลำพูเท่าไหร่นะ63นะคะจะพบว่า9 7นะคะ7คูณ9ได้63ตัวนี้ก็ต้องคูณ9ด้วย9 5ก็เป็นเท่าไหร่คะ45ดังนั้นต้นโกงกางจะต้องมี45นะคะ ใช้หลักของสัดส่วนนะคะต่อไป ข้อ9ลุงยอดวางแผนเพื่อปลูกต้นเข็มกับต้นแก้วเป็นแนวรั้วอัตราส่วน5ต่อ2 5คือเข็ม2คือแก้ว5คือต้นเข็ม2คือต้นแก้วลุงยอดปลูกต้นเข็ม95ต้น จงหาว่า ปลูกต้นแก้วกี่ต้นนะคะเอามาเลยค่ะเขียนเลยค่ะเข็ม ต่อแก้ว เข็มต่อแก้วคือ5ต่อ2นะคะ โจทย์ให้เข็มมาเข็มเป็น95 5คูณอะไรได้95คะเด็กๆ5คูณ19ได้95ดังนั้นก็ต้องเอา19มาคูณอะไรด้วยคูณ2ด้วย19คูณ2ได้38นะคะตอบอะไรคะ ตอบ38ต้นนั่นเอง ต่อไปข้อ10พ่อวางแผนปลูกต้นลำไยและต้นลิ้นจี่ในสวนโดยให้ต้นลำไยและต้นลิ้นจี่เป็น6ต่อ9ปลูกเสร็จมีต้นลิ้นจี่72จงหาต้นลำไยนะคะอ๋อลย ลย ต่อลจลำไยนะคะก็คือ6ลิ้นจี่ก็คือ9นะคะแล้วก็ลิ้นจี่เป็น72ถามว่า ลำไยเป็นเท่าไหร่นะคะ9คูณ8นะคะ9คูณ8นะ ครูขออนุญาต ดึงตัวครูออกก่อน9คูณ8นะคะ9คูณ8ได้72ดังนั้น6ก็ต้องคูณอะไรด้วยคะ6ก็ต้องคูณ8ด้วย6 8เท่าไหร่คะ48ก็จะมีต้นลำไย48ต้นนั่นเองข้อนี้ตอบขอไข่นะคะเอาล่ะเด็กๆขยันทบทวน ดูวิดีโอบ่อยๆนะคะจะได้จำแนวคิดได้อยากให้เด็กๆได้คะแนนเต็มนะคะสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนค่ะ